เจ้าสาวป้ายแดงเพิ่งแต่งงานได้แค่ สี่สิบ วัน แต่มีปัญหาอันใหญ่หลวงที่อยู่ไม่ได้ ต้องยื่นขอหย่าสามี รู้สาเหตุแล้วชวนอีทำเอาขมคอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ข่าวสด Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ แน่นอนว่าการที่คนสองคนตกลงปลงใจแต่งงานก็เพราะความรักที่มีให้กันและกัน จนมีความตั้งใจอยากครองชีวิตคู่ แต่ถ้าหากหลังจากใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเกิดปัญหาไม่สามารถปรับกันได้ ก็เป็นสาเหตุนำไปสู่การหย่าร้างได้เช่นกันค่ะเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานข่าวของสามีภรรยาชาวอินเดียคู่หนึ่ง โดยฝ่ายภรรยาได้ยื่นฟ้องหย่าสามีตนเอง หลังเพิ่งแต่งงานได้เพียง สี่สิบ วัน โดยเธอให้เหตุผลที่เข้ากันไม่ได้ เนื่องจากสามีของเธอมีพฤติกรรมชวนอีอย่างมาก เธออ้างว่าเขาแทบจะไม่ได้อาบน้ำเลย สวมเสื้อผ้าซ้ำๆ และมีกลิ่นปาก นั่นทำให้เธอรับไม่ได้ค่ะ เธอจึงติดต่อศูนย์ให้คำปรึกษาครอบครัว เพื่อร้องเรียนเกี่ยวกับสุขอนามัยที่ไม่ดีของสามี เพราะเธอไม่สามารถเข้าใกล้ผู้ชายคนนี้ได้เลย แล้วเรื่องการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงด้วยซ้ำ เธอจึงตัดสินใจฟ้องหย่าสามี ทั้งที่แต่งงานมาได้เพียง สี่สิบ วันเท่านั้น ภายหลังเจ้าหน้าที่จากศูนย์ให้คำปรึกษาได้สอบถามตัวสามี เขาก็ยอมรับว่าเขาอาบน้ำเพียงเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และชำระร่างกาย โดยพรมน้ำมนต์คงคาเพียงสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นหนึ่งในที่ปรึกษาของศูนย์ครอบครัวเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า คู่รักหนุ่มสาวคู่นี้เริ่มโต้เถียงกันอย่างดุเดือด เกี่ยวกับสุขอนามัยเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังแต่งงาน จนในที่สุดภรรยาก็ออกจากบ้าน และกลับไปอยู่กับครอบครัวค่ะ ไม่นานหลังจากนั้นครอบครัวของเธอก็ไปยื่นร้องเรียน เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งสินสอดทองมั่น และยื่นขอหย่าสามีที่สถานีตำรวจท้องถิ่นทั้งนี้ภรรยาเผยว่าสามีของเธออาบน้ำ หก ครั้งในช่วง สี่สิบ วันที่ผ่านมา ซึ่งการกระทำนั้นก็มาจากการที่เธอร้องขอ หากวันนั้นไม่พูดอะไร สามีก็คงใช้ชีวิตด้วยการไม่อาบน้ำเหมือนเดิม ด้านสามีถึงแม้จะสัญญาว่าจะปรับปรุงสุขอนามัยของตัวเอง และต่อไปจะอาบน้ำทุกวัน แต่คงสายเกินไปแล้ว เมื่อครอบครัวของภรรยาเผยว่าตัวเธอยังคงยืนกรานที่จะหย่า และไม่ขอกลับไปคบเขาอีกคุณผู้ชมคะ แม้เรื่องดังกล่าวอาจจะฟังดูแปลกไปบ้าง แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ จนนำไปสู่การหย่าร้าง เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวชายชาวไต้หวันคนหนึ่ง เคยยื่นฟ้องหย่ากับภรรยา เพียงเพราะเธออาบน้ำปีละครั้ง ส่วนอีกกรณีเป็นชายชาวอินเดีย ยื่นฟ้องหย่าภรรยาตัวเอง เพราะเธออาบน้ำเพียงหนึ่งครั้งต่อสิบวันเท่านั้น ก็ถือเป็นเรื่องราวชวนเป็นอุทาหรณ์ให้คนเราต้องหมั่นทำความสะอาดร่างกายตัวเองอยู่เป็นประจำ เพื่อไม่ให้เป็นมลภาวะทางกลิ่น เวลาเราอยู่กับคนอื่น ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ